ต้มยำทะเลรวมมิตรแบบน้ำใสโอ้โหโคตรแน่นปลาหมึกแน่นมากนี่ปลาช่อนผัดใบยี่หร่านะครับ เขาก็จะแบบเอาปลาช่อนน่ะ ไปทอดก่อน ดูแล้วแบบอืมสีสันสุดยอดนะ สวัสดีครับวันนี้เรามาเที่ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ มาอยู่ที่ร้านชัยครับนะครับ อันนี้อยู่แถวแถวใกล้ๆวัดหลวงพ่อโสธรนะ เห็นเขาบอกว่ามีเมนูเด็ดๆมากมายนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกินกันวันนี้นะฮะ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ เดินใกล้ไม่ได้นะครับ
โอเคนี่เราเข้ามาในร้านละ
น้องๆอาจจะได้ยินเสียง
อ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ว่ามันมีตัวอะไรที่น้องมาเตอร์บอกอ๋อมีไก่ใช่ไหม
ใช่
อ่าตรงนี้มีมุมปลาคาร์ฟด้วยไหนดูดิ
ตัวใหญ่เลย
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่มากที่นี่เขาก็จะแบบเลี้ยงปลานะบรรยากาศร่มรื่นดี
น้ำน่าจะเป็นน้ำร้อน
อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศที่ร้านนะเขาก็จะมีโซนตรงนี้เป็นแบบห้องแอร์ใช่ป่ะ เออแล้วก็มีแบบโซนด้านนอกเนี่ย ถ้าตอนเย็นๆเนี่ยน่าจะบรรยากาศดีเหมือนกันนะ อ่าแล้วก็อันนี้ก็แบบโซนด้านนอกนะ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมีเหมือนแบบเป็น ห้องจัดเลี้ยงด้วยนะทางด้านนี้นะครับอันนี้ก็คือบรรยากาศภายนอกนะครับนี่ก็แบบเป็นร้านอาหารที่แบบเขาเป็นร้านที่เล็กๆนะอยู่ในหมู่บ้านนะครับผมเนี่ยก็บรรยากาศก็ร่มรื่นดีนะเดี๋ยวอาหารเนี่ยเขาบอกว่ามีเมนูเด็ดๆมากมายเลยเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับแล้วก็ไปรับประทานอาหารร่วมกันนะฮะ วันนี้อากาศร้อนมากๆนะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราก็มาเที่ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับมาแวะร้านชัยครับก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระอีกนะครับก็วันนี้เนี่ยกะว่าจะมา one day trip นะอันนี้ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านแล้วก็เป็นห้องแอร์นะครับผมเดี๋ยวมาดูรายการอาหารกันนะเพื่อนๆวันนี้ว่าเราจะกินอะไรบ้างนะครับเห็นเขาบอกว่าร้านนี้เด็ดมาก
A few moments later.
นี่อันนี้เป็นเมนูเด็ดของทางร้านเขาเลยนะฮะเป็นปลาทูสดทอดราดน้ำปลานะครับปกติเนี่ยเขาจะมีสามตัวนะแต่ว่าพอดีบ้านเรามาสี่เราก็เลยบอกว่าเอาเป็นสี่ตัวเลยแล้วก็ถัดมาเนี่ยอันนี้เป็นของเด็กๆนะครับจะเป็น กุ้งชุบแป้งทอดนะอ่านี่เดี๋ยว
แต่หนูไม่ชอบกินอันนี้หนูกินไม่เป็น
โอ้โหดูพรีเซนเตอร์เรากำลังกินนะฮะน้องมาวินกำลังกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับเดี๋ยวป้าเด่นก็จะชิมปลา ทูทอดราดน้ำปลานะครับผมก็เดี๋ยวมาลองชิมกันเห็นเขาบอกว่าเด็ดมากๆนะฮะเดี๋ยวเราลองกันเลยนะครับ อันนี้นะครับอันนี้เป็นปลาทูสดราดราดน้ำปลา อืม อร่อย อร่อยเลย มันจะไม่เหมือนปลาทูที่แบบ เราซื้อมาจากตลาด อันนั้นจะเป็นปลาทูนึ่งใช่ป่ะ ปลาทูนึ่งแล้วก็เอามาทอด แต่เนี้ย มันเป็นปลาทูสด ปลาทูสดแล้วเขาก็มาทอดราดด้วยไอ้น้ำปลาของเขาเนี่ย ถือว่าคือรสชาติเนี่ย กำลังดีนะ ไม่ได้เค็มแล้วก็ไม่ได้แบบ รสชาติแบบหวานเกินไป ผมว่ากำลังดีกลมกล่อมนะครับผมเนี่ยน้องมาเตอร์ น้องมาเตอร์ลองชิมปลาทูสดทอดราดน้ำปลาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ผมเอาชิ้นเล็กๆนะ
ชิ้นเล็กๆก่อน ระวังก้างด้วยนะลูก
อืมก็จะไม่
ลองชิม นี่
อืม
เป็นไงบ้างรสชาติ อืม
เที่ยมันมีน้ำหวานอยู่ตรงกลาง
น้องมาวินเป็นไงบ้างกินอะไรอยู่ตอนนี้ เป็นอะไร ผักทอดใช่ไหม ผักทอดนะ อร่อยไหมลูก
กินไม่เป็น
อร่อยไหม เออ น้องมาสเตอร์ต้องหัดกินผักบ้างนะเนี่ย คือน้องมาวินน่ะ ชอบกินผักมากนะ ในบ้านเราเนี่ย เชื่อไหมว่าน้องมาวินน่ะกินได้ทุกผักทุกผลไม้เลย เก่งมากๆน้องมาวินนะครับ ไหนยิ้มให้คนดูหน่อย ยิ้มให้คนดู นี่ครับ ตอนนี้เนี่ยมาเพิ่มอีกสองอย่างแล้วนะ ก็คือต้มยำทะเลรวมมิตรแบบน้ำใส โอ้โห โคตรแน่น ปลาหมึกแน่นมาก แล้วก็
แล้วก็มี
อันนั้นข้าวผัด ข้าวผัดปลาอินทรีเค็ม นะ แล้วก็แบบเขาก็ให้แตงกงแตงกวาให้ เอ่อ น้ำปลาพริกอะไรเงี้ยมาด้วย โอ้โห แบบ น่ากิน น่ากินมาก
เริ่มมา
ตอนนี้เดี๋ยวเราเหลืออย่างหนึ่งนะ เป็นปลาช่อน ผัดใบยี่หร่าใช่ไหม นี่ นี่ปลาช่อนผัดใบยี่หร่านะครับ เขาก็จะแบบเอาปลาช่อนน่ะ ไปทอดก่อน ไปทอดเสร็จแล้วเขาก็แบบทำแบบเข้มข้นเลยเลยอะดูแล้วแบบอืมสีสันสุดยอดนะจานนี้เด็กๆอาจจะกินไม่ได้นะ แต่ป้าเด่นกับแม่ใหม่กินได้นะ คิดว่าน่าจะอร่อยมากๆ เดี๋ยวเรา เริ่มกินกันเลยนะ แล้วเดี๋ยวมารีวิวรสชาติอีกทีนะ นี่คือร้านชัยครับนะ ฉะเชิงเทรานะครับผมเพื่อนๆ เดี๋ยวป้าเด่นจะลองปลาช่อนผัดใบยี่หร่านะครับผม เห็นเขาบอกว่าเป็นแบบ เมนูแนะนำแบบ signature ของของร้านนี้เลยนะ เดี๋ยวลองชิมดูนะครับเพื่อนๆว่ามันจะเข้มข้นอร่อยแค่ไหนนะฮะ เมนูนี้ก็แบบเหมือนเป็นแบบเมนูโบราณโบราณหน่อยนะ เดี๋ยวผมเริ่มจากกินตัวเครื่องก่อน อ่าสมุนไพรต่างๆ อือหือเฮ้ยอร่อย อร่อยเลย คืออร่อยจริงๆ รสชาติแบบเข้มข้นเวอร์
ไข่อร่อยข้าวผัดก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อืม อืม อันนี้แนะนำแนะนำเลยนะเพื่อนๆนะ ถ้ามาร้านนี้นะ ต้องโดนนะครับ ร้านชัยครับเนี่ย ตัวปลาช่อนผัดยี่หร่า แล้วปลาช่อนเขาสดใหม่มาก อื้อหือ อร่อยจริงๆ แนะนำเลย อันนี้เดี๋ยวให้แม่ลองชิม ถูกปากแน่นอน ถ้าประเด็นบอกอร่อยคืออร่อย นะเพื่อนๆ เดี๋ยวลองชิมข้าวผัดปลาอินทรีเค็มบ้าง นี่ไม่ต้องปรุงน้ำปลานะ เดี๋ยวลองก่อน กลมกล่อม คือตอนแรกเราเข้าใจว่า ไอตัว เอ่อ ข้าวผัดปลาอินทรีคือเราเข้าใจว่ามันต้องเค็มไง มันต้องเค็มแบบเวอร์ๆอ่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมันพอดีเลย แล้วแบบเราไม่ต้องใส่น้ำปลาเพิ่มเลย ใช้ได้ คือถือว่าเป็นร้านหนึ่งอะนะ ที่ อยู่ในฉะเชิงเทราแล้วก็แบบว่า แอบแอบอยู่ในซอกหน่อย
อร่อย
เมื่อกี้ ตอนที่ขับรถมาก็แบบค่อนข้างที่จะหายากหน่อยนะครับ แต่ว่า พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเออ รู้สึกดีมากที่แบบอาหารแต่ละจานเขาก็ใหญ่มากแล้วก็แบบเออรสชาติดีนะ
โจ๊ะโจ๊ะ
เดี๋ยวได้ feel ประมาณเหมือนแบบไปนั่งกินข้าวบ้านเพื่อนอะไรทำนองเนี้ย เดี๋ยวป้าเด่นจะชิมต้มยำน้ำใสนะครับ อืม อื้อหือ ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก
มา ช้อนกลาง
อืม
เอา
อืม
เอาน้ำซุปอย่างเดียว
รู้เลยว่า ปลาหมึก สดจริงๆ สดเวอร์เวอร์
น้องๆแล้วผมจะมากินกุ้งนะคะ
แล้วผมว่า น้ำใสเนี่ย ลงตัว
ไม่เผ็ดมากนะเด็กกินได้
อืม
เผ็ดแต่อร่อย
อร่อย อืม
มันแบบเปรี้ยวๆ
น้องมัตเตอร์บอกกินได้
เอา
นะครับ
เถอะ
ผมว่ากำลังดีคือไม่ได้เผ็ดแบบแสบท้องอ่ะ คือนานๆทีเราเวลาเรามาเที่ยว ที่แบบ ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยนะ แถวใกล้ๆบ้านเราเนี่ยฉะเชิงเทราออกมาประมาณชั่วโมงกว่าๆ เวลามาทุกครั้งอ่ะ เราก็จะพยายามหาร้านอาหารที่แบบ มันเป็นร้านแปลกๆใหม่ๆ หรือว่าร้านที่แบบ หรืออร่อยจริงๆ หรือว่าคนในพื้นที่เขากินกันอะไรเงี้ย มันจะเป็นร้านที่แบบ รสชาติดี แล้วก็ราคาก็ไม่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 แพงด้วยนะฮะ มาเจอร้านนี้แหละ วันนี้ลองมาชิมแล้ว ถือว่าดีจริงๆครับ ที่นี่ชื่อร้านชัยครับนะ ไม่ได้ค่าโฆษณาด้วย ผมมากินจ่ายตังค์นะฮะ อืม อย่างนี้ ชัยครับ ซึ่งเมนูเหรอ คือจริงๆร้านเขาเปิดมานานแล้วนะ ผมดูในนี้น่าจะมีมา หลายหลายปีแล้วอ่ะ อย่างเมนู signature ของเขาเนี่ยนะครับ ปลาทูสดทอดราดน้ำปลาเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท มันจะมีสามตัวใช่ป่ะ แล้วก็เราก็เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง ก็ถือว่าก็ก็ดีนะ ราคาโอเคเลย แล้วก็แบบพวก อาหารเขาแต่ละอย่างเนี่ย ราคาก็แบบร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยนะ ก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ถือว่า ราคา ราคาดีอ่ะดีกว่ากรุงเทพนะครับต้มยำรวมมิตรอะไรเงี้ยก็สองร้อยกว่าบาทนะถือว่าโอเคอ่ะคุ้มค่าอ่าที่ขับรถมากินนะครับนี่นะครับที่เรามา กินที่ร้านชัยครับนะครับฉะเชิงเทราเมนูที่ผมคิดว่าประทับใจมากๆวันนี้นะเรียงไปเลยนะครับเป็นในตัวปลาช่อนที่ใบยี่หร่าใช่ป่ะแล้วก็ตัวเอ่อปลาทูราดน้ำปลานะครับอันนี้ก็อร่อยนะแล้วก็ต้มยำนะจริงๆของเขาอร่อยหลายอย่างเลยเดี๋ยวเรามาดูนะว่าวันนี้กินไปทั้งหมดนะนะครับตอนหลังเนี่ยมีสั่งหมูแดดเดียวมาเพิ่มด้วยนะทั้งหมดจะเป็นกี่บาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนๆนะฝากกดติดตามชมช่อง Vinter Story ด้วยนะครับ อ่าทั้งหมดเก้าร้อยสิบห้าบาทนะครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ